ต้มเส้นครับมื้อนี้พี่น้อง สับหมู เมนู เตรียมเส้น แช่ไว้น้ำครับ หมูสับ หมักหมู รากผักชี กระเทียม
พริกไทย
พริกไทย
ไม่มีพริกไทยเม็ดเลยใส่ตัวนี้
พริกไทยเม็ดไม่มีก็เลยพริกไทยผงใส่แทน ได้เหมือนกัน กระเทียม โขลกโขลกโขลกให้เข้ากัน
จง
พริกไทย เราไม่ต้องตำเพราะว่ามันเป็นพริกไทยผงนะครับ ก็ใส่ ครับ ใส่เพราะมันหอม
บ่ได้ต้ม
รสดีเข้าไป
มือเขาไปพื้นทางตัวน่ะ โทรอีโจงโทรเรา ต้มไข่หางห่อ
ชูรสเข้าไป พอ โคเลโคเลเข้ากัน
น้ำสาวน้ำที่ต้มน้ำเป็นน้ำเตะ
ล้างแป้งออก อันนี้เราต้องต้มต่างหาก แล้วเจ้าสิใส่ทีหลัง น้ำแป้งมันหนืดหลาย
ต้มเสร็จแล้ว
น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนลงไป
เดือดแล้วค่ะ
ใส่หมูเข้าไปครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องใส่หมูก่อน เพราะว่าเวลาเราไปใส่พร้อมหลังเส้นมันจะหนืดๆ ไอ้แป้งนะครับเนาะ
เหนียวมือมันละบ่เหนียว
ดีเลยบ่มีสารกันบูด
ต้องฟ้าวกิน
เออ เน่าไว้ได้ เขาเจ้าแช่บ่ได้อะ มันมีสารกันบูด เออ เคี่ยวไว้
เพราะตู้เย็นเฮาบ่มีช่องผัก มีช่องอันนั้น คอยเบิ่งนะคะ
บ่ดอก มันได้อยู่ดอก ส่ำเฮากินหมดเนี่ย มันก็บ่เกินมื้อสองมื้อก็หมดดอก
ซิมแล้วเจ้าอ่ะ หูแล้วก็เจ้าต้องซิม พอหรือยัง จะได้ลวกเส้นทีนี้นะ เส้นใส่
หั่นหอมไว้ซอยไว้เจียวนะครับ หอมเจียว
บอกว่าหั่นหอม หั่นหอมแล้วน้ำตาไหลบอกกลัวไม่ยากบอก
เออ
แต่ฉันไม่กลัว
เหรอ
เอาก็น้ำตาไม่ไหลไง
ล้างแป้งก่อนครับพี่น้อง ล้างแป้งออกก่อนนะครับ มันจะเวลาต้มจะแป้งจะไม่ออกเยอะ มันจะหนืด
อ๋อ ครัวมินิมอล ลวกเส้นก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ทีหลัง จะได้นิ่มๆ
โอ้ คนนะครับ คน บางคนก็ติดหม้อนะครับ ไม่คนจะติดหม้อนะครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดนึง รอให้เส้นมันใสๆ ก่อน
เส้นมันขุ่นอยู่นะครับ ให้มันใสกว่านี้อีกนิดนึง ออกเหลืองๆ อ่ะเนาะ เหมือนที่เราซื้อกินตลาดอ่ะ มันยังใสอยู่
มันขาวหรือเปล่า
ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้มรอบสองครับ เอาเส้นมาล้าง เพราะผมบ่ได้ถ่ายตอนล้างเส้นนะ เพราะว่าสองคนล้างนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้ครับ ไม่มีคนถ่ายให้ ต้มให้มันเข้ากันจักหน่อยแล้วก็ เฮาก็ใส่หอม แล้วก็เจียวกระเทียมเข้าไป ถือว่าเสร็จนะครับ เจียวหอมครับ ให้มันเหลืองงาม แล้วก็โรยหน้านะครับ
กินได้ไหม
แซ่บๆ หอม เจียว
เอา อ้ำก่อน อ้ำก่อน อ้ำ
ผมก็หิวครับแม่ นี่ ผมด้วย
ทวงกินเลยอ่ะ
อ้ำ นี่ หิว ตัวเล็กหิว
แม่กินก็เด้อ
แม่ก็หิว ลูกก็หิว
เส้นนุ่มมาก อร่อย